ปาน พี่ว่า เราเลิกกันเถอะ
มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมาย
ปานขอพี่พีหน่อยดี
มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้
อยากได้ก็ไปขอเองสิ
แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี้ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม
แกเลิกยุ่งกับพี่พีทได้ปะ
เธอคือความสุขของฉัน
ทำไมล่ะ แกชอบพี่เขาเหรอ
ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม
ไม่ได้แกเขาได้เฟซพี่พีมาแล้วนะเว้ย
หากสุดท้า ย
นี่มันพี่พีทนี่นะ
เธอเปลี่ยนใจ
แกคุยกับพี่เขาทำไม
ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ทนไม่ไหวแล้วนะเว้ยจะทำตัวใกล้ชิดกันไปถึงไหน
เฮ้ยเกดแกหันมีสติบ้างดิ
ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร